Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เนาะสวัสดีทุกท่าน
Here in the shadows,
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
I know you're scared.
ช่องสุ DK มาดามนอร์เวย์ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้อากาศดีค่ะ
Take my hand together,
อากาศดีหลาย
we'll make a stand.
พากัน
We've got to fight to
ไปขับรถออกมา
find a way.
ชมบรรยากาศด้านนอกเนาะค่ะเนาะ
Dare to fall to find out what to say.
เพราะว่าอยู่แต่ข้างในมาหลายเดือนแล้วค่ะ
No more hate.
4 เดือน 5 เดือนแล้ว ตอนนี้ออกข้างนอก ได้แล้วแต่
Just admit that you're just afraid.
อากาศก็ยังเย็นคันสังเกตก็ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็
Time to let go of all your
ถึงสิเย็น ก็ยัง ดีค่ะมีแดดค่ะมีแดด
fears and pride. Stand up beside me.
แดดดี หลายแดดดีหลาย
Don't you hide.
ลูกมายามเนาะค่ะเนาะจากประเทศ
We can build a better place if we can just find a way.
เดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ โพสต์จะ เป็น
Then we can live a better day.
คืออย่างที่บอกอะอีโอปาเฮา คือสิมีโพสต์
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
กัน อัน มันก็เลยว่ามี holiday ตรงกันเนาะค่ะเนาะก็เล
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ยมายามมาหากันได้ ชมบรรยากาศด้านนอกด้วยนะคะเนาะ
We should be equal, should be living free.
คือตอนนี้ก็บ่ทันมีหยังดอก ต้นใบไม้ที่เห็นก็
All together, one and all, let's build a dream.
สิแม่นแบบพวกคล้ายๆที่ ว่า อันนี้มันสิอยู่ได้ตลอดทั้งปีที่เห็นต้นไม้อยู่นี่ใบไม้เขาสิบ่โลนถึงสิเป็นหน้าหนาวหิมะจั่งใดก็บ่โลนเขาเรียกกันแทะใช่ป่ะใช่ไหมไอ้ต้นพวกนี้เรียกกันแทะใช่ไหมมันหิมะหนาวปานใดเทิมผู้ทั่วก็ได้ก็บ่โลนค่ะไอ้ต้นพวกนี้มันสามารถทนหนาวได้แต่ว่าบ่รู้นะไอ้พวกที่อันเขาส่วนมากบ้านที่เป็นไม้เป็นหยังคิดว่าน่าสิเป็นพวกไอ้พวกกันแทะนี่ล่ะเอามาเฮ็ดบ้านเพราะมันสามารถทนอากาศหนาวได้ไหมจ๊ะทนการปกติพวกหยังได้นี่คือบรรยากาศของวันนี้เนาะค่ะเนาะวันหยุดเนาะค่ะเนาะวันหยุด
No more hate.
มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์วัน หยุด
Just admit that you're just afraid.
เพราะทั้งหมดหยุดทั้งหมด5มื้อจ้ะ สบายนะ5 มื้อ
Let go of all your
คือบรรยากาศรอบข้างนะคะ
fears and pride.
พากันขี่รถมาแล้วก็เลยมา
Stand up beside me.
พักซื้อหยังกินกัน
Don't you hide.
พอได้เวลาแล้วนะคะได้เวลา
We can build a better place
กินข้าวเที่ยงจ้ะ ตอนเช้าก็พากันกินกาแฟมาจาก
if we can just find a way.
บ้าน
Then we can live a better day.
ยามมื้อแลงก็ว่าสิเฮ็ด ลาบสู่ลูก มื้อแลงสิเฮ็ดลาบสู่ลูกกิน
Then we can live a better day.
ค่ะเนาะ
Then we can live a
เป็นบรรยากาศ
Day. Then we
บรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ แดดออกแดดออกอู้ยดีหลายเห็นบ่มอไซค์ มอไซค์ก็ออกล่าแล้วจ้ะมอไซค์ออกล่าแล้ว ออกล่าแล้วมอไซค์ออกล่าแล้ว
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
กา
All together, one and all.
คลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
All together, one and all.
ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ
All together, one and all. Let's live.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจ ให้ Sue DK มาดามนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ